Eva me sutan E kang samayang pahkawa harana siyang miharati E si patane tatrako pahkawa panjawa kie amante se tawe me pikawe anta apacite นาเซวิตาภาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโภอิโนัมโมโปทุสันิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตะกิรามัทนุโยโคทุโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตปิกเววุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาทถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานกาลณีอุปสมัยธรรมพิญยาสัมโพทธายะนิพานายะสังวรติกตะมาจักสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาทถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานการณี อุปสมายะกับพินยาะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติหายะเมวะอาริโยอัตถังคิโกมัคโคสยามทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ อย่างโคซาภิกเวมัชชิมาปฏิปัาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรานียานาคลีอุปสมัยอภินญญาสัมโพทายา n พพานายาสังวัตติอีทังโคปันภิกเวทุกขังอริยสัจจงชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามารนันปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขา โอมาณสุปายาซาปิทุค้าอัปปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนราภติทำปิทุกขังสังขิตเตนะปันจุปาทานะขันธาทุค้าอิทังโคปณะภิกขเวทุค่ะสมุทโยอริยสัจจัง ยาหยังตันห้าโปโนอวิกานันธิราคะสหคตาตัตราตัตราพินันทินีเสยะที่ทางกามาตันห้าภาวะตันห้าวิภาวะตันห้าอทางโคปานาปิกาเวลูกขานิโรธโออริยสัตถังโยตัสะเยวะตันหายาเซสิวิราคะนิโรธโอจากโ ปตินิสัะโคมุติคณาไรโยอิทังโคปนาภิกเวทุขานิโรท่าคามินีปฏิปทาอริยะสัจจงอายะเมวะอริโยอัทังคิโกมัคโคเซยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทั th th ้งทุกข้างอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทัปาทิยานังอุทัปาัทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาัทิอารโกอุทัปาทิตังโคปนิทางทุกข้างอริยสัจจังปริญญาันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทัปาทิยานัง อุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโกอุท่าปาทิตังโคปนิทางทุขังอริยสัจทางปิญญาทันกิเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้ออุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโกอุทปาทิ ทังทุขาสมุทโยอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุทัมเมสุจักคุ้งทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกุทัปาทิตังโคปนิทังทุกขาสมุทโยอริยสัตจังปะหะตับพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุทัมเมสุจักคุ้งทัปาทิ ยาหนังท่าปาทิปัญญาท่าปาทิวิชาท่าปาทิอโรโรารมณ์ปทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัโยอริยสัจจังปะญีตินันติเมสิกาเวปุเพอะนุนโุสุเตสุทัมเมสุจักคุ้งทปาทิยานังท่าปาทิปัญญาท่าปาทิ วิชาวถาปาทิอารโกทถาปาทิอิธัทงทุขานิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุนุสตสุทมเมสุจักขุ้งถ้าปาทิยาณนังถาปาทิปัญญาถ้าปาทิวิชาทถาปาทิอารโกทาปาทิตังโคปนิธังทุขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตัปภันติเมผิกะเวปุภะอนุนุสเตสุธรรมเมสุจะคุ้งท่าปาทิยานังท่าปาทิปัญญาท่าปาทิวิชาท่าปาทิอารมโกท่าปาทิถังโคปนิทังทุกขะนิโรธโออัลยสัจจังสัจจิกาตัปภันติเมผิกะเวปุภะอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้งท่าปาทิยานังท่าปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชาวุทาปาทิอารโกทาปาทิอิทังทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยสัจันติเมพิกเวปุเพยานุนุสตเตสุธรรมเมสุจักคุ้งทัพปาทิยาณังทัพปาทิปัญญาทัพปาทิวิชาวทัพปาทิอารโกทัพปาทิ ตังโคปนิธังทุกขานิโรธาคามิยีปฏิปทาริยสัจจังภาเวตพันติเมพิกเวปุเพอานุนุสเตสุธรรมเมสุจักกุ้งท่าปาริยาวนังท่าปาริปัญญาท่าปาริวิชาท่าปาริอโรโกท่าปาริตังโคปนิธังทุกขานิโรธาขามิยีปฏิปทาริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอะ อนุสุเตสุธรรมเมสุทักคุงท้ปาทิยานังท้ปาทิปัญญาท้ปาทิวิชาท้ปาทิอโรโกท้ปาทิยาวากิวันจามีฮิคเวฮิเมสุทัดดูสุอริยสัทเทสุเอวันติปริวัตังทวาทัสสากคารัง ยะธาปูตังยานัฏสานังนาสุวิสุทธังโหสิเนวาตาวะหังปิกเวสัเทวเกโรเกสมาระเกสัพพัมมักเกสสะสมาพาภัมมันิยะปัชายะสเทวนุสายาอนุตตังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโอปัจจัญญสิงยโตจักโคอมิ พิฆเวเมสุจตุสุอริยสัจเ์สุเอวันติปริวัตังทวาท่าสัการัญญาาปูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอ่าทาหังพิฆเวสัตเทวเกโรเกสมาระเกสัพพธรรมะเกสัสนามะรรมะมานิยาปัจชายะสัตเทวมนุสัยยะ อนุตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจะปณนเมทสนังอุท่ปาทิอกุปาเมวิบุติยะมันติมาชาตินาติทานิปุนาภวติอิทิมโวจะพควาอิตมนาปัญจวัคียาภิกขุพควโตทาสีตังอภินันทุงอมาสมินจะ ปันวเยาการณาสมิงพัญญามาเนียยาสัมโตโกคนพัญญาสักวิรัชวิตะมารังธรรมะจากคุงท่าปาทิยังกินจิสมุทรยัธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติภาวะติเตะถ้าภวาตาธรรมมาจากเกศุลมาเทวาสัตว์มนุษยเวสุงเอตัมภควาตาภารณนสิยังอิสิปันเนีนะ มีคาถาเยอนุตรังธรรมธรรมจักังปวัตติตังอปาติวัติยังสามเนนวาพรามหมาเนนวาเทเวนาวามาเรนาวะพรามหมุนาวาเกนะ์ิวาโรุกัสสมินติ ภูมิมางเทวานางสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธรรมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัทธังสุตวาตาวะติงซาเทวาสัทธรมนุสสาเวสุงตาวะติงซานางเทวานางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธรมนุสสาเวสุงยามานางเทวานางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธรมนุสสาเวสุง ตูสีตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมานารติเทวาสัตธรรมนุสสาวสุขนิมานารตินังเทวานังสัตทังสุตวาปารณิมิตาวาสวัตติเทวาสัตธรรมนุสสาวสุขปารนิมิตาวาสวัตตินังเทวานังสัตทังสุตวา พระมหามกะยิกาเทวาสัตตมนุซาเวสุงเอตัมพัทวตาภาลานสียังอิสิปะเนตมิคะขายะนุตารังธรรมะจากังปวัตติตังอภปติวติยังสามเนนวาพระมหเนนวาเทเวนามาเมเรนวาพระมหมุนาวาเกณฑิวาโรกัสมินติอิติ หะเตนะหะเนนะเตนะมหูเตนะยาวะอามหมารกาสัตว์อับปุขัตจิอัยันจิทัสสะสหัสสิโรกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระมสิอธิกัมเมวะเทวานัง เอวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกทันโยอัญญาสิวัตโกโกทันโยติอิติอิทังอายาสัมโตโกทัญยัสะอัญญโกทันโยตเววะนามังอภูสิติ